เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกันในช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่ในของการเดอะเป็นเดอะสร้างเล่น Volume 2เองนะครับผม ก็อาจจะไม่เปิดตัวนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมอาจคิดในเวลาทำงานนะครับก็ต้องขอออกเวลาสถานที่นิดนึงคือเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้อัดคลิปเนาะในวันที่18นะฮะคือลงคลิปไว้แหละก็คงจะรู้กันแล้วว่าเป็นไงนะฮะในคลิปล่าสุดนี้นะฮะ เดอะสร้างเล่น Volume 2นะครับคือเป็นเดอะสร้างเล่นใหม่ล่าสุดซึ่ง จะไม่ยึดตามแบบแผนเดิมในเดอะสร้างเล่นอันก่อนแล้วนะครับคือยังไงเหรอคือถ้าใครจำไม่ผิดนะฮะผมเคยบอกไปแล้วว่าผมอาจจะสร้าง3 4 5 map แต่ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนใจนะฮะมาทำเป็นแค่ map เดียวพอนะครับเป็น map ที่จะไม่แจก map เหมือนที่เคยบอกกันไปคราวก่อนนะฮะคือจะไม่แจก map เด็ดขาดเลยนะครับ คือจะเป็นสภาพไหนก็สภาพนั้นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะที่ผมจะมาบอกเพียงแค่นี้นะครับส่วนในวันนี้นะฮะเราก็จะพามาชมเกี่ยวกับการสร้างบ้านตัวเองนะครับคือเป็นบ้านแอดนะฮะเป็นบ้านแอดเหมือนเดิมอีกแล้วคือเป็นบ้านตัวเองนี่แหละแล้วก็อาศัยอยู่ตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมออกแบบมาได้จะขนาดนี้แล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะพามาชมนะครับก็ในการสร้างเล่นนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละนี่คือคลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงเพราะว่าผมมาทำงานนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมจะพยายามหาเวลาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้เย่